สวัสดีค่ะ อันว่าความเชื่อความศรัทธานั้นย่อมมีผลต่อการดำเนินชีวิต เรื่องนี้ไม่ใช่พล็อตเรื่องของหนังฮอลลีวูด แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในหมู่บ้านห่างไกลในประเทศปานามาค่ะ ชาวบ้านบาดเจ็บ3คนวิ่งออกมาจากป่ามาขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยพวกเขาแจ้งว่าโดนเจ้าลัทธิประหลาดที่มาเผยแพร่ศาสนาในหมู่บ้านกักขัง ทรมาน และหมายจะฆ่าทิ้งจริง
Help me!
ๆ โดยชาวบ้านที่หนีตายนั้นเป็นชาวพื้นเมืองในปานามา ที่อยู่รวมกันเป็นชุมชนใหญ่ในตอนกลางของประเทศ และพบบาดแผลจากการถูกทุบตี ไฟลวก และถูกฟันด้วยของมีคม เจ้าหน้าที่ก็รีบเข้าไปตรวจในที่เกิดเหตุ โดยเจ้าหน้าที่นั้นก็ได้เตรียมใจรับสภาพที่เลวร้ายที่สุดไว้แล้ว แล้วก็ได้พบกับชาวบ้านพื้นเมืองกว่า 14 คน โดนมัดตัวไว้ พร้อมกับบาดแผลฟกช้ำจากการถูกกระหน่ำตีด้วยไม้นวมและคัมภีร์ไบเบิล ซ้ำยังมีแผลโดนไฟลวกที่คาดว่าจะถูกไฟจี้ และแผลจากการถูกฟันด้วยมีดพลา ภายในโบสถ์นั้นยังพบหญิงสาวเปลือยกาย และหัวแพะบูชายัญบนแท่นพิธีอีกด้วย ผู้เคราะห์ร้ายเล่าว่าโบสถ์แห่งนี้นั้นเพิ่งจะเข้ามาในหมู่บ้านได้3 เดือน แล้วก็มีการเกลี้ยกล่อมคนในหมู่บ้านให้เข้ารีตทำพิธีแสวงหาทางหลุดพ้นและการชำระบาป ซึ่งพิธีชำระบาปนั้นจัดขึ้นตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่งพิธีนั้นกระทำโดยจับชาวบ้านมามัด ทุบตี ทรมาน ให้สำนึกบาป หากขัดขืนก็จะถูกทำร้ายจนถึงตาย และมีการบูชายัญมนุษย์จริงๆอีกด้วย พอได้ข้อมูลดังนี้ เจ้าหน้าที่ก็จัดทีมปูพรมค้นหารอบพื้นที่ แล้วก็พบกับเนินดินที่เพิ่งกลบฝังห่างจากตัวโบสถ์ประมาณ2 กิโลเมตร เมื่อขุดหลุมลงไปก็ได้พบกับศพที่เพิ่งจะเสียชีวิตถึง7 ศพ ใน7 ศพนี้ก็พบว่าเป็นเด็กทารกอายุไม่ถึง1 ขวบถึง5 ศพด้วยกัน หญิงที่กำลังตั้งครรภ์1 คน และสาววัยรุ่นวัย17 ปีอีก1 คน การสังหารหมู่นี้ดูเหมือนเป็นการเจาะจงของสมาชิกในโบสถ์ที่จับทั้งครอบครัว แม่และเด็กทารกมาทำพิธีล้างบาป และก็ทรมานเสียจนเสียชีวิต โดยหนึ่งในผู้ที่เป็นเจ้าลัทธิยังเป็นปู่ของเด็กทารกคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปอีกด้วย เจ้าหน้าที่ก็จัดการทลายโบสถ์ที่บิดเบือนพิธีกรรมมาเป็นลัทธิซาตาน และจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ได้ถึง 10 คน ถึงการลักลอบเผยแพร่ลัทธิแปลกๆในเขตไกลปืนเที่ยงนั้นอาจจะไม่ใช่ปัญหาใหม่ แต่ครั้งนี้นับเป็นเหตุการณ์ใหญ่และสะเทือนขวัญที่มีผู้เสียชีวิตเป็นแม่และเด็กทารก ซ้ำยังใช้บทบังหน้าเพื่อให้คนหลงเชื่ออีกด้วย ก่อนหน้านี้นานมาแล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในทำนองนี้ ตัวอย่างเช่นในปี 1978 นักบวชจิมโจนส์ เจ้าลัทธิ The People's Temple ที่หลอกลวงสาวกนับพันให้ไปสร้างหมู่บ้านในแดนสวรรค์ แล้วก็ตั้งชื่อว่า โจนส์ทาวน์ ในประเทศกายอานา อเมริกาใต้ และสุดท้ายก็ทำพิธีฆ่าตัวตายหมู่ เพื่อหวังว่าจะได้ขึ้นสวรรค์ยกแก๊ง ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 900 คน คำถามคือ ลัทธิซาตานนั้นจริงๆแล้วเป็นแบบนี้ใช่หรือไม่ จากข้อมูลที่ได้ค้นหามา ลัทธิซาตานแบบดั้งเดิมนั้นไม่ได้มีความเชื่อเรื่องของการบูชายัญ หรือการทำร้ายร่างกายตัวเองเลยแม้แต่น้อย แต่ต้องขอบอกว่า ลัทธิซาตานนั้นจะแบ่งออกเป็นสองแบบ คือแบบเชื่อเรื่องของเทพเจ้ามีอยู่ กับลัทธิซาตานที่ไม่เชื่อเรื่องของเทพเจ้า โดยลัทธิซาตานแบบดั้งเดิมนั้น ก็คือลัทธิซาตานแบบที่ไม่เชื่อเรื่องของพระเจ้าเลย แต่จะเชื่อไปในทางกฎของธรรมชาติ โดยข้อมูลที่ได้บันทึกไว้นั้น ลัทธิซาตานแบบดั้งเดิม ถูกก่อตั้งขึ้นโดยที่ไม่ได้ปกปิดหรือการแอบตั้งเป็นกลุ่มแต่อย่างใด หากแต่ว่าถูกก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยแอนตันลาวีเป็นผู้ก่อตั้งองค์กรบูชาซาตานที่โด่งดังที่สุดในยุค 90 แต่ในปัจจุบันนั้นเราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าวของการบูชายัญด้วยการนำเด็กไปทำพิธีต่างๆ หรือการจับคนเป็นๆมาทำพิธีกรรมโดยการฆ่า โดยการรีดเลือดออกมาดื่มบ้างละ หรือแม้แต่การตัดชิ้นส่วนในร่างกาย อวัยวะต่างๆเพื่อนำมาทำพิธี โดยคนที่อยู่ในลัทธิซาตานนั้นเขาก็อ้างว่าตรงนี้ไม่ใช่คนที่อยู่ในลัทธิซาตานอย่างแน่นอน แต่สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นลัทธิอื่นที่มีลักษณะคล้ายกันหรือใช้สัญลักษณ์ของซาตาน หรืออีกอย่างก็คือบุคคลนี้อาจจะเสพยาเสพติดแล้วเกิดอาการประสาทหลอนขึ้นมา เลยไปก่อเหตุเช่นนั้น ไม่ว่าจากสาเหตุใด แต่ความเชื่อเหล่านี้นั้นก็สร้างความเสียหาย และได้พรากชีวิตของผู้บริสุทธิ์ไปเป็นจำนวนมาก